สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขตุ๊กตาพี่สาว เกลี้ยงแผงแล้ว ตุ๊กตาพี่สาว คนแห่ชมเลขเหมือนกันเป๊ะๆ 30 กรกฎาคม 65 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงาน ประชาชนต่อแถวยาวเหยียด เพื่อกราบไหว้ขอพร ตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพ หรือที่เรียกกันว่าตุ๊กตาพี่สาว บริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทราซอยประดิษฐ์มนูธรรม 23 เขตลาดพร้าวกรุงเทพ มาเสี่ยงดวงหวังเจอเลขเด็ด ทั้งนี้ตำรวจสน.โชคชัย ขึ้นป้ายจัดระเบียบให้เข้าไปไหว้ 2 ช่วงเวลา ตั้งแต่ช่วงแรก 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ช่วงที่ 2 20 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้มีการนำผ้าสแลนมาบังตรงจุดที่มีการกราบไหว้ขอพร เพื่อไม่ให้ประชาชนสัญจรไปมามองเห็น หรือชะลอรถดู บรรยากาศการเข้ากราบไหว้จะมาต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ เตรียมดอกไม้สีขาวโทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายรูป แล้วดูว่าใครมองเห็นเป็นเลขอะไร ส่วนบรรยากาศโดยรอบมีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่หลายสิบเจ้า ข้อมูลส่วนใหญ่หลังจากเข้าไปขอพรพี่สาว และจะมาถามหาเลข 32 และ 23 โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก News In ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ